สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot วันนี้เราจะมา Pick a Deck กันนะคะในหัวข้อ หัวใจของเขามีเราอยู่ไหม เอาละ สำหรับคนแอบรักแอบชอบนะคะคุณขา ให้คุณนึกถึงเขาคนนั้นนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆสัก1หรือ2นาทีนะคะ ก่อนที่คุณจะเลือกกองไพ่นะคะ คุณแม่หมอมี3 deck ให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากซ้ายมือก่อนเนาะ deck ที่1ค่ะ deck ที่2 deck ที่3นะคะ ให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆนะสัก1หรือ2นาที เลือก deck ที่ดึงดูดสายตาหรือดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุด หากจิตของคุณยังไม่นิ่งพอ ขอให้คุณหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเลือกนะ หากจิตลังเลเอาความรู้สึกแวบแรกนะคะ อย่าลืมนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าตรงก็เก็บไว้ ถ้าไม่ตรงก็โยนทิ้งไป เท่ากับว่ามาฟังแม่หมอเล่านิทานก่อนนอนก็แล้วกัน พลังงานนี้อาจเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะคุณ ถ้าคุณอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ อย่าเพิ่งแน่ใจ จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ เอาละรายละเอียดปลีกย่อยทั้งหลายมาดูดวงส่วนตัวนะคะ แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะแอดแล้วกรุณาสวัสดีค่ะแม่หมอ ขอรายละเอียดในการดูดวงด้วยนะคะ แม่หมอจะส่งไปให้กับคุณ เอาละค่ะ เมื่อคุณเลือกได้แล้ว เราไปเริ่มกองที่1กันเลยค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่1หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอโทษนะคะ บางที สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ว่าแม่หมออ่านไพ่ช้านะคะ ถ้าคุณอยากจะได้ความเร็วคุณกดไปเลยนะคะ 1.25 นะ ความเร็วจะเร็วกว่านี้นะคะ เอาละเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาคนนั้น <laughs> หัวใจของเขามีคุณอยู่ไหมนะคะ เอาละมาตามหัวข้อกันเลย โอ้7เหรียญเนาะ7เหรียญค่ะ กระเด็นออกมานะ2กระทาคุณ คนนี้เขารอคอยคุณนะคะ รอคอยนะคะ แล้วก็มองการไกลนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นะคุณ ไพ่9กระทาขึ้นมานะคะ เดวิลค่ะคุณ เจ็ดดาบค่ะคุณ <laughs> เขามีใจให้กับคุณนะคะ โอ้ยคุณ เขาต้องการนะคะ ต้องการคุณมากๆเลยค่ะคุณเนี่ย แต่เขาเก็บความรู้สึกนะคะคุณนะ อยากต้องการเรือนร่างของคุณ ต้องการ สัมผัสตัวคุณนะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ คุณ <laughs> คนที่คุณถามถึงเนี่ยนะคะ เขาเก็บความรู้สึกนั้นไว้อยู่นะคะ เขาน่าจะ ส่องคุณดูคุณอยู่ไกลๆนะคะ ตัวเขาเองน่ะอะไรอาวรณ์คุณนะคะ คุณคะเอาละเดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะ มาเรามาต่อเพื่อความ <laughs> ชัวร์แม่หมอจะย้ายขึ้นไปเนาะ เอาละ โอ้สามถ้วยนะคะคุณ คนคนนี้เขาน่าจะอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณนะคะเนาะ เขาอาจจะรอนะคะ รอการได้พบได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่นะคะ เขาก็รอที่จะเป็นเพื่อนคุณไปก่อน <laughs> แล้วค่อยเด็ดคุณทีหลังนะคะคุณ <laughs> คนคนนี้นะคะคุณ โอ้ยเขามีแผนอยู่ในใจของเขานะคะคุณ โอ้โห คุณ King of Wands เนาะ คนคนนี้เป็นคนที่มีไฟในการทำงานนะคะคุณนะ เซ็กซี่นะ คนนี้คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยค่ะ คุณ สี่กระทาค่ะ โอ้ เขาเป็นคนที่ มีฐานะมั่นคงเหมือนกันนะคะ เขาคิดไปไกลนะ เนี่ย มีสิคะ มีตั้ง4กระทาขึ้นมาเนาะ โอ้ย 4กระทา10เหรียญค่ะคุณ โอ้ย เขาปรารถนา มากเลยนะคะ อยากจะมีบ้าน อยากมีธุรกิจ อยากมีอะไรที่มั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกันนะคะคุณ โอ้ย อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า <laughs> เขาไม่มีใจให้กับคุณ1เหรียญค่ะ มีนะคะคุณ มีใจให้กับคุณนะคะคุณ แต่เขาไม่บอกนะ เขาเก็บอาการนะคะคุณนะ โอ้ยคุณไพ่ใบนี้นะคะ มันนี่ค่ะ โอ้โหคุณ ความมั่งคั่งนะคะ <laughs> ความมั่งคั่ง มีเงินมีทองนะคะ เงินทอง คุณ ไม่มีไม่ได้นะคะ กองนี้นะคุณ เอาละไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ โอ้โห ไพ่พ่อม่ายนะคะ คุณขาเนาะ ไม่รู้ว่าคุณเดียวกับพ่อม่ายหรือเปล่านะคะ พ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่านะคะ หรือไม่เขาก็รอเนาะ รอคุณจะเป็นโสดก็ได้นะคะ คุณขา ในหน้าไพ่ที่แม่หมอดูเนาะ <laughs> อยากให้คุณเป็นโสดนะคุณนะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ ไพ่ต่อมาคือไพ่ใบนี้นะคะ คือไพ่ผู้มีอำนาจนะคะ <laughs> คนคนนี้เขากลัวคุณนะคะจะว่าไปนะ คุณมีอำนาจนะคะ คุณมีอำนาจ หรือคุณมี power ในหัวใจของเขานะคะ คุณขาเนาะ เรามาสรุปกันเลยเดี๋ยวจะไปไกลกันนะคะ ว่าหัวใจของเขาเนี่ย มีคุณอยู่ในนั้นไหม มีนะคะ คุณเขาหลงคุณด้วยซ้ำไปนะคะ เขาอยากจะมาหาคุณ เขาอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณ คุณคือสมบัติของเขานะคะ เขาอยากจะมีบ้านนะคะ มีธุรกิจร่วมกับคุณนะคะ มีครอบครัวที่มั่งคั่งกับคุณด้วยนะคะ เขาเก็บความรู้สึกนี้ไว้อยู่นะคะ คือเขาอาจจะไม่เปิดเผย เขาอาจจะไม่พูด แต่เขาซ่อนไว้นะคะ ซ่อนไว้ในลึกสุดใจของเขานะคะ คุณ หมอคิดว่าคุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ แล้วก็จะไม่มีวันรู้ด้วยซ้ำว่า คุณไปอยู่ในหัวใจของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละ จบก่อนค่ะคลิปนี้นะคะ คนที่เข้ามาใหม่ชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวกรุณาทักแม่หมอมานะคะ แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ทักแล้วกรุณาสวัสดีค่ะแม่หมอ ขอรายละเอียดในการดูดวงด้วย ถ้าคุณไม่ส่งหรือทักอะไรมา ไลน์อาจจะเด้งออกไปก็ได้นะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่2หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูตามหัวข้อกันเลยนะ วันนี้ไม่ยาวนะคะ <laughs> มาดูซิ ว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ย ในใจของเขามีคุณอยู่ไหม อุ้ยทำไมเจ็ดดาบขึ้นมาเนาะ <laughs> อุ้ยคนคนนี้เขาเก็บความรู้สึกเก่งนะคะคุณนะ เก็บความรู้สึกเก่ง เก็บความรักเก่งค่ะ เก้าดาบนะ เขานอนไม่หลับนะคะ เป็นวิตกกังวล เป็นเครียดนะคะ น่าจะ เขาคงอึดอัดเนาะคุณเนาะ <laughs> ที่เขามีคุณอยู่ในหัวใจของเขานะคะ สี่ดาบนะคะ โอ้ยเขานิ่งเนาะคุณเนาะ นิ่งๆเงียบๆนะคะ เก็บอาการจนแบบ เอาไปนอนไม่หลับอ่ะคุณ ปล่อยให้เขานอนไม่หลับไป <laughs> ห้าคทานะคะ โอ้คนคนนี้มีเรื่องมีราวเยอะเนาะ มีปัญหากับตัวเองนะคะ คนนี้ แล้วก็ judgment ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ไพ่ต่อมาคืออะไร The World นะคะ คุณอาจจะดีลกับคนทางไกลนะคะคุณนะ คุณอาจจะอยู่ใกล้กันไกลกันนะคะคุณ อยู่คนละประเทศเนาะ หนึ่งเหรียญ มาดูซิ ต่อไป สองดาบ สองดาบ โอ้โห ราชาถือถ้วยค่ะ ออกมาละ ราชาถือถ้วยออกมาละ The Fool ค่ะคุณ มีใจสิคะ ทำไมจะไม่มีใจเนาะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับ Devil ขึ้นด้วยค่ะคุณขาเนาะ แม่หมอจะวางไพ่ใต้สำรับไว้ตรงนี้นะคะคุณ คุณ มีสิคะ ทำไมจะไม่มีนะหัวใจของเขาน่ะ <laughs> แอบซ่อนไว้นะคะคุณ ซ่อนจนแบบไม่ให้ใครรู้ใครเห็นนะคะ แม้แต่ตัวคุณก็ไม่ให้รู้นะคะคุณนะ รู้ไหมว่าเขาแอบคิดนะคะ แอบคิดแอบเครียดนะคะ ตอนกลางคืนนอนไม่หลับเอาคุณไปจินตนาการนะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เขาถึงขั้นที่รักคุณนะคะ หลงคุณด้วยซ้ำนะคะ คุณขา โอ้ยคุณสบายใจได้ค่ะว่าในหัวใจของเขาน่ะมีคุณอยู่ไหม มีค่ะ มีล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ โอ้ยคุณไปรบกวนสมองเขานะ <laughs> คุณรู้ไหมนะคะ คุณ นะคะ คนคนนี้เขารักอิสระนะคะนะ รักอิสระ เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะคุณนะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรช้าเนาะ นะคะคุณ เป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจลังเลนะคะ มีสองดาบขึ้นมาด้วยนะ <laughs> เขาคงไม่รู้จะทำอย่างไรแหละ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ โอ้ เขาคิดไม่ตกค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่หมอขออีกสำรับนึงนะคะว่าเขา เป็นยังไง ดูสิ ดูพลังงานของเขาสิคะ คิดนะคะคุณขา เขาคิดนะ คิดถึงคุณค่ะนะคะ อยู่คนเดียวนะ เขาคิดถึงคุณนะคะ มีใจให้กับคุณสิคะ แม่หมอคิดว่าเขาคงคิดถึงคุณมากนะ คนคนนี้นะคะคุณ เวลาเขาอยู่คนเดียวนะ เห็นไหมล่ะคะ sweetheart เนาะ โอ้โห คุณคือ <laughs> ดวงใจของเขาอะคุณ <laughs> โอ๊ย ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าจะไม่มีนะคะ มีนะคะคุณขาเนาะ คนคนนี้เขาก็อยากจะ enjoy นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะ enjoy ไปกับคุณ อยากจะสนุกสนานนะคะ อยากจะให้คุณมีความสุขนะคะ ร่วมกับเขานะคะ คุณแม่หมอคิดว่าเขาคงจะ มีมุกเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่ตลกเหมือนกันนะ มีมุก มีเรื่องราวขบขันนะคะ <laughs> ทำให้คนอื่นได้หัวเราะ ได้เหมือนกันนะคะ คนนี้ ในอีกมุมนึงเขาเป็นคนที่น่ารักนะ เป็นคนที่ friendly มากๆเลยนะคะ หรือไม่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคน friendly เนี่ย เขาถึงรักถึงหลงคุณไงคะ แต่ว่าเขาไม่บอกคุณนะ ยังไงคุณก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเขา ไม่เปิดเผยหรอกความรู้สึกของเขา เขาเก็บความรู้สึกเก่งมากนะคะ คนนี้นะ อ่ะ สรุปกันเลยนะคะว่า หัวใจของเขาเนี่ยมีคุณอยู่ไหม มีค่ะนะคะ หลงคุณด้วย รักคุณหลงคุณนะคะ คุณสบายใจได้นะ คุณดูหน้าไพ่เป็นไหมล่ะนะคะ เอาละแม่หมอขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ ไม่ไปยาวเอาสั้นๆนะคะ <laughs> ถ้าคุณอยากจะเจาะลึกกว่านี้เป็นดวงของคุณโดยตรงเลย คุณแอดไลน์มานะคะ แอดแล้วกรุณาสวัสดีค่ะแม่หมอ ขอรายละเอียดในการดูดวงด้วยนะคะ แม่หมอจะส่งไปให้กับคุณ แต่ถ้าคุณแอดแล้ว คุณไม่ทักอะไรมาไลน์อาจจะเด้งออกไปนะคะคุณ เอาละถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวนะคะ <laughs> สบายใจได้เนาะ คนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับแม่หมอ ขอกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ เอาละแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนกองที่ 3 หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะลูกดวง ท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ ในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับค่ะ มาแม่หมอจะย้ายมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตามหัวข้อกันเลยนะว่าคนคนนั้นที่คุณนึกถึงเนี่ย หัวใจของเขามีคุณอยู่ไหมคะ นะ มาดูค่ะ มาดูกัน มาดูกัน โอ้คุณ6ถ้วย เขาคิดถึงคุณนะคะ เขารักและคิดถึงคุณ6ถ้วยค่ะ มีสิคะเนาะ <laughs> มาต่อค่ะต่อ6ถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะ คุณอาจจะ รู้จักกันมานานแล้วนะคะ คุณหรือไม่ก็รักต่างวัยเนาะนะคะ6ถ้วยขึ้นมานะคะ10คทาขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาไม่ปล่อยคุณไว้หรอก <laughs> เขาไม่ปล่อยคุณไปหรอกค่ะ ไม่ใช่ปล่อยคุณไว้นะคะ ไม่ปล่อยคุณไป เขาจะมัดคุณไว้นะคะ <laughs> คุณ เอาละค่ะ แล้วก็3ถ้วยเนาะ ไม่รู้ว่าคุณกับเขานะคะ เป็นเพื่อนกันมาหรือเปล่านะ เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันหรือเปล่าคะเนี่ย รู้จักกันมานานแล้วนะ แม่หมอเห็นแล้วนะ อือฮึ อ๋อ ไพ่พระขึ้นมานะคะ คุณกับเขาก็เป็นคนดีนะคะคุณนะ เนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตานะคะ คุณ เป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ มีจิตใจที่เมตตาชอบสวดมนต์ชอบทำสมาธิแบบนี้คุณนะ โอ้ย คุณเด็กถือถ้วยนะคะ คุณขาเนาะ เขาอาจจะอ่อนกว่าคุณเนาะ <laughs> เนี่ยคนคนนี้นะคะ เด็กน้อยนะคะ หนุ่มน้อยหน้ามนหรือสาวน้อยสาวจีนะคะ คนคนนี้เนาะ เขามีใจให้กับคุณนะคะ คุณขาเนาะ โอ้ไพ่ออกมาดีไพ่ออกมาสวยค่ะนะ แต่ทำไมเขาเศร้าจังเลย มีไพ่5ถ้วยขึ้นมานะ เขาเศร้านะคะคุณ ตอนนี้เขาเศร้าค่ะ เสียใจร้องไห้นะคุณนะ โอ้8ถ้วยนะคะ คุณเดินหันหลังจากเขาหรือเปล่า หรือเขาออฟออฟออนออนนะคะ หรือว่าเขาจำใจจากไปนะคะ แต่การที่เขาจากไปนะเขาเศร้านะคุณ เขาเสียใจนะคะ คุณขาเนาะ Six of Wands ค่ะ เขาอยากจะกลับมานะคะ แม่หมอคิดว่าเขาอยากจะกลับมานะคะ อยากจะกลับมาเอาชนะหัวใจของคุณ <laughs> นะคะ คุณขา มาต่อค่ะ อ๋อ The Emperor นะคุณ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ มีอีโก้สูงมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนต่างชาตินะ เนี่ยค่ะ หรือไม่คนคนนั้นที่คุณถามถึงเนี่ยมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นเจ้านายของคุณก็ได้นะคะคุณ เขาเป็นคนที่เก่งนะ คนนี้นะคะ ประสบความสำเร็จด้วย การงานของเขานะคะ โอ้ คนนี้เก่งค่ะ รับชัยชนะเยอะแยะมากมายนะคะ Four of Pentacles ค่ะ อ๋อ เขาเศร้า เขาเหงา เขาหงอยนะคะ คุณขาเนาะ ไพ่ใต้สำรับได้อะไรคุณรู้ไหม 2ถ้วยนะคะ คุณขา เขารักคุณนะคะ เขาอยากจะมอบความรักให้กับคุณ คุณดูสิคะเนาะ เขาอยากจะเป็นคู่ชีวิตกับคุณนะคุณ อ๋อ ไพ่ใบนี้สวยจังเลยค่ะ <laughs> ดูดีแล้วก็สวยนะคะ เอาละแม่หมอวางไว้ตรงนี้นะ ถามว่าหัวใจของเขาน่ะมีคุณอยู่ในนั้นไหม มีค่ะ โอ้โห มีล้านเปอร์เซ็นต์ เขารักคุณนะ คนคนนี้รักคุณค่ะ รักคุณมากๆนะคะ เอาละ ขออีกสำรับหนึ่งค่ะ ยืนยัน แต่พลังงานของเขาเศร้านะคุณ ขออีกสำรับหนึ่งค่ะ ขอดูหน่อยสิ อ๋อ คุณดูสิคะ เฮ้ย คุณน่าจะเป็นเพื่อนที่ดี กับกันและกันนะเนาะความจงรักภักดีนะคะคุณ เขาซื่อสัตย์ต่อคุณนะเขาซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะในใจของเขาเนี่ย เป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตรภาพที่ดีให้กับกันและกันนะคะคุณ โอ้ย น่ารักจังเลยอะไม่ตัวคุณ หรือตัวเขานะคะมีน้องหมามีสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่รู้ว่าศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้หรือเปล่านะคะแตกต่างกันนะเขาอาจจะเป็นคริสเตียนนะคะหรือเป็นพุทธก็ได้นะคะไม่คุณก็พุทธหรือเขาเป็นคริสเตียนนะคะคุณขาเนาะถ้าตรงก็คอมเมนต์มานะคะคุณเนี่ยค่ะเขามีใจให้กับคุณเขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเยอะแยะมากมายเขาอยากจะส่งจดหมายถึงคุณนะคะคุณขาเนาะอยากคุยกับคุณหรือไม่อยากจะให้คุณรับรู้เช่นกันว่าเขาเนี่ยมีใจให้กับคุณนะคะคุณเดี๋ยวคุณจะได้ข่าวจากอะไรจากเขานะคะคนนี้นะเดี๋ยวเขาจะส่งข่าวมานะคะ <laughs> คุณจะได้รับข่าวจากเขานะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะเนี่ยเขาชะเง้อชะแงรอคอยคุณอยู่นะคะคุณนะ เขาจ้องเขามองคุณนะคะคุณขาเนาะ โอ้คุณ ถามว่าความรู้สึกในครั้งนี้ ที่เขามีใจให้กับคุณมีนะคะมีล้านเปอร์เซ็นต์นะคะคุณขาเนาะเอาละจบก่อนค่ะให้คุณได้หัวใจของคุณกระชุ่มกระชวยนะคะในค่ำคืนนี้คนที่เข้ามาใหม่ ชอบการอ่านสไตล์ของแม่หมอขอหนึ่งกำลังใจนะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปใหม่ต่อไปกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาสนุกสนานร่วมกันด้วยถ้าคุณอยากจะเจาะลึกกว่านี้มาดูดวงส่วนตัวนะคะมันจะลึกกว่านี้รายละเอียดปลีกย่อยมาดูดวงส่วนตัวนะคะคุณแม่หมอจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะแอดแล้วนะคะกรุณาสวัสดีค่ะแม่หมอขอรายละเอียดในการดูดวงด้วยถ้าคุณไม่ทักอะไรมาไลน์อาจจะเด้งออกไปนะคะคุณถ้าแม่หมอตอบช้าขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันเราคงได้ดูดวงกันทางไลน์ส่วนตัวนะคะค่ำคืนนี้แม่หมอไปก่อนค่ะขอให้คุณรักษาสุขภาพนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย